ครับเดี๋ยววันนี้นะครับครูชนินจะมาแนะนำการท่องโน้ตเพลงลาวครวญนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ซอนมีเลโดเลมี ซอนลาโดเลโดมีเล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  ซอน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 ลาซอนมีซอน ลาโด เลโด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  ซอนมีเลโด เล มีเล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  อีกรอบนะครับ ซอนมีเลโดเลมี ซอนลาโดเลโดมีเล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  ซอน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 ลาซอนมีซอน ลาโด เลโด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  ซอนมีเลโด เล มีเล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  เดี๋ยวเรามาฟังทำนองเป็นขลุ่ยมานะครับ นะครับอีกทีนะครับ